ปลาไหลชอบออกมาหากิน ปลาดุกตัวค่อนข้างใหญ่ดี ปลาไหลสอง ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาปักเบ็ดไว้ในบ่อนะครับ ก็มาดูพรุ่งนี้เช้านะครับ ไม่รู้ว่าจะโดนตะพาบหรือเปล่า รอบที่แล้วมาไม่โดนนะครับ เรามาดูรอบนี้กันว่าจะโดนหรือเปล่า ก็จะปักไว้ในบ่อบริเวณนี้นะครับ บ่อก็ไม่กว้างเท่าไหร่ ก็บ่อก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่ของชาวบ้านนะครับ ก็จะเป็นบ่อข้างถนนนะครับ ถนนก็จะอยู่นู้น ถนนเส้นนี้นะครับ ก็มีตะพาบมีปลาช่อนเยอะนะครับ มา เดี๋ยวเราจะลงไปปักไว้ เดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้เช้านะครับ หาที่แบบนี้ก็ค่อนข้างใส่ยากเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนใหญ่ปลาไหลชอบอยู่ด้านข้างประมาณนี้นะครับ มา เดี๋ยวเราไปดูได้เลย กิน ถ้าปลาไหลนี่มีแน่นอนนะครับแบบนี้ ก็จะใส่ไว้ประมาณนี้นะครับ ปลาไหลชอบออกมาหากิน ตรงนี้ทีหนึ่ง โอ้ ตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ ปลาช่อนมันจะข้อชอบขึ้นมาหาอาหารประมาณนั้น แบบนี้นี่ใส่ง่ายๆเลยนะครับ ก็จะวางเบ็ดไว้ประมาณนี้ นี่ไง แล้วก็โยงไว้ข้างหน้าต่อ แล้วก็เหลืออยู่สองที่นะครับ ก็น่าจะมีปลาไหลนะครับ อย่างอื่นไม่รู้จะโดนหรือเปล่า ปลาไหลนี่โดนแน่นอนนะฮะ นะ สองที่เราใส่ให้หมดเลย สองที่สุดท้ายก็จะเป็นบริเวณนี้ ลงไปใกล้ๆกัน โดยที่มันมีขี้โคลนเยอะนะฮะ เดี๋ยวถอดรองเท้าหน่อยนะ เวลาไหลลงไปนี่ ดู มา สองที่ก็จะวางไว้บริเวณนี้ เอาให้จบๆ ไปนะครับ ที่แรก ปลาไหล ปลาไหลน่าจะมีแน่นอน ปลาอย่างอื่นก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่สุดท้าย ก็จะวางไว้ประมาณนี้นะครับ ก็บ่อปลาก็จะประมาณนี้นะครับ บริเวณนี้ตะพาบเยอะนะครับ แต่เวลาจะตกตะพาบต้องใช้เหยื่อเป็นเครื่องในไก่นะฮะ เครื่องในไก่ก็จะโดนไวหน่อย แต่ถ้าไส้เดือนหรือว่าอะไรมันก็จะไม่ค่อยโดนนะครับ มา เรากลับกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนเช้านะครับ วันนี้เราก็เอาแค่นี้ไปก่อน มาพบกันตอนเช้าอีกทีหนึ่งครับ ว่าจะโดนหรือไม่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ได้เวลามาดูเบ็ดแล้วนะครับ ที่เราปักไว้ ไม่รู้ว่าจะได้ปลาไหลหรือตะพาบนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูใกล้ๆ ครับ ก็เมื่อวานเราลงมาปักไว้บริเวณนี้ เดี๋ยวไม่รู้นะครับว่าจะโดนหรือไม่ เบ็ดหายเหรอ น่าจะไม่หาย เบ็ดจะอยู่ที่เดิม เบ็ดเราก็อันนี้นะครับ อ้าว ไม่โดน ไส้เดือนก็ไม่ อันแรกก็ไม่โดนนะครับ ดูคันนี้ต่อ คันนี้เหมือนจะอยู่ที่เดิม โดนนะ โอ้ เหมือนมันดึงไปนะคันนี้ จะโดนไหมนะ
มันดึงไปลึกนะแต่ทุกคนก็ไม่โดน ไม่รู้ว่าตะพาบหรือว่า ปลาละ มาเดี๋ยวเรามาดูคันนี้ต่อนะครับ ดูจะท่าทางน่าจะปลาไหลเยอะนะครับ ดึงไหม ไม่ดึง เดี๋ยวไปดูที่อื่นต่อนะครับก็ปรับไว้หลายที่อยู่นะครับ ไม่รู้จะได้กี่ตัว ดึงมาหลายที่แต่ยังไม่ได้สักตัว น่าจะได้เลยครับน่าจะได้สักตัวหนึ่งนะครับ บริเวณนี้ไม่ปลอดภัย ออกไป วันนี้บรรยากาศดีนะครับฝนไม่ตก ถ้าฝนตกนี่ มาดูเบ็ดเปียกแน่ๆนะครับ มาใกล้ถึงแล้วมาดูบริเวณนี้ต่อนะครับ ว่าจะมีลุงหรือเปล่า ดูจะท่าทาปลาไหลน่าจะมี มันเบ็ดอยู่นี่ที่หนึ่ง ฝั่งน้องที่หนึ่งรู้สึกว่าฝั่งนี้ก็มีที่หนึ่งนะ นี่ไงนี่ไงโอ้จำไม่ได้ด้วย มันน่าจะดึงไปลึกนะครับนี่ ดูนะครับ ว่าเร็ว ดูสุก เบ็ดหายที่หนึ่งนะแล้วก็ใส่ไว้บริเวณนี้ หาไม่เจอ มันดึงไปทุกอันนะแต่ว่าก็ไม่ดู มาเดี๋ยวเราไปดูข้างอื่นต่อ ก็ใส่ไว้บริเวณนี้นะครับ เอาแขนล้วงหาไม่เจอ มาเรามาล้วงแขนใหม่ดีกว่า เผื่อเจอ น่าจะไม่เจอแล้วนะครับคราวนี้ ดึงไปลึกเกิน เดี๋ยวไปดูข้างอื่นต่อดีกว่า ดูข้างอื่นต่อดีกว่านะครับเมื่อกี้น่าจะหาไม่เจอแล้ว ก็มีหลายที่อยู่ นี่ บริเวณนี้แล้วก็โยงเบ็ด คราวนี้เหมือนดึงไปนะครับ ปลาไหลหนึ่งตัว
ปลาไหลแล้วนะครับ ปลาไหลสองตัว ได้ปลาไหลสองตัวแล้วนะครับ ก็สรุปวันนี้เราได้สามตัวนะครับ ก็จะมีปลาดุกด้วย ปลาดุกตัวค่อนข้างใหญ่ดี ปลาไหลสอง วันนี้แล้วก็เอาแค่นี้ไปก่อนนะครับ เบ็ดหายที่หนึ่ง ไม่รู้ตะพาบหรือเปล่า ดูปลาดุกใกล้จะหลุดเหลือนิดเดียว น่าจะเป็นตะพาบนะฮะ ตะพาบที่มันดึงเบ็ดเราไปแล้วหาไม่เจอ ก็สรุปวันนี้เราเอาแค่นี้นะครับ ก็เราเอาแค่นี้ไปก่อนนะครับ พบกับ EP ต่อไปนะครับ ว่าเราจะไปทำอะไรที่ยังไง ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ